ไฮโซสาวเล่นเซิร์ฟกับเจเจตริน ขอแจงความสัมพันธ์คบกันแบบไหน ยังคงโดนขุดคุยไม่จบกับเรื่องราวความรักของคู่รักคนดังเจเจตรินและปิ่นเกตมณี ที่ถูกสงสัยว่าเป็นคู่ในข่าวซุบซิบ ดารายุค เก้าสิบ เซ็นใบหย่ากันแล้ว แถมฝ่ายชายเนี่ยก็เปิดตัวแฟนใหม่ทันที โดยชาวเน็ตจำนวนมากตามส่องตามขุดว่าสาวที่เป็นแฟนใหม่นี่คือใคร ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไฮโซสาวนามสกุลดัง มายด์ แพรวปรียา ชุมสายณอยุธยา ซึ่งเป็นอีกคนที่โดนโยงข่าวนี้ เพราะว่ามีคนขุดภาพแล้วก็คลิปที่ไปเล่นเซิร์ฟ โดยมีเจเจตรินมาเป็นโค้ช ก็อธิบายถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดังนี้เลยโดยบอกว่าเห็นคนตีความกันไปต่างๆนานา ตอนแรกไม่คิดว่าจะต้องออกมาชี้แจงอะไร เพราะว่ากลัวคนจะคิดว่ามาเอากระแส มายระวังมากๆ แต่เหมือนใน ติ๊กต็อก ทั้งโพสต์ ทั้งคอมเมนต์จะไปกันใหญ่มากกว่าเดิม ก็เลยคิดว่าควรจะชี้แจงในส่วนของตัวเอง ว่ามายมีสามีมีลูกที่น่ารักมากๆ รู้จักกับพี่เจไม่ได้เป็นอะไรนอกจากพี่ชายที่น่ารักคนนึงค่ะปลอก่อนแชร์ข่าวอะไรที่ผิดๆ อยากจะให้ทุกคนนึกถึงความรู้สึกของครอบครัวแล้วก็ลูกๆของมายค่ะ เพราะว่ามายรักเขาที่สุดค่ะ โดยในคลิปดังกล่าวของไฮโซมายก็ได้ลงข้อความด้วยว่า เข้าใจผิดไปกันใหญ่ หวังว่าไม่คาใจกันแล้วนะคะทุกคน เธอรู้จักกับพี่เจจากกลุ่มเพื่อน ก็เลยเชิญมาร้องเพลงในงานวันเกิด ไม่ได้เป็นอะไรนอกจากพี่ชายที่น่ารักคนหนึ่ง ส่วนภาพแล้วก็คลิปที่เล่นเซิร์ฟนั้น บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าพี่เจเขาเปิดบริการสอนอยู่ ซึ่งเธอก็เป็นหนึ่งในลูกค้าที่ไปร่วมเรียนกับเขานั่นเองละค่ะ